สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ที่ร้านเคียมนาเตี๋ยวหางวัวตุ๋นนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะคะ อันนี้เป็นบริเวณที่นั่งนะคะร้านเขาก็กว้างขวางนะคะ จอดรถด้านหน้าแล้วก็มีที่นั่งให้เลือกหลากหลายเลย อันนี้ก็เป็นเมนูนะคะ เป็นเตี๋ยวเคียมนานะคะ ก็คืออาจจะขายอยู่ตามข้างทางนะคะ ทางทุ่งนาหรือเปล่าไม่แน่ใจ เมนูเขาก็มีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาหรืออาหารตามสั่งก็มีนะคะ แม้กระทั่งขนมหวานนะคะ เขาก็มี แล้วก็มียำนะคะ แล้วก็มีเมนูส้มตำนะคะ สารพัดเมนูเลยนะคะ ก็มาที่ร้านเคียมนาเตี๋ยวหมูเตี๋ยวหางวัวตุ๋นนะคะ ก็แนะนำนะคะถ้าผ่านมาที่อำเภอบ้านฝางนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูนะคะ บริเวณหน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเขาก็มีมุมแต่ละร้านเลย เป็นเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นตรงโซนก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็จะมีตรงอ่าโซนอาหารตามสั่งนะคะ เขาก็มีเมนูน้ำนะคะ เครื่องดื่มที่เป็นน้ำนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นตรงเคียมนาเตี๋ยวหางวัวตุ๋นนะคะ เขาก็จะมีรูปให้ดูนะคะ แล้วก็ราคานะคะ เขาก็จะมี อันนี้ก็ที่เห็นว่ามีฝาปิดอยู่นะคะ จะเป็นผักนะคะ ให้เราบริการตัวเองก็คือน้ำดื่มผักนะคะ ก็สามารถจะหยิบได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีขนมนะคะที่เขาทำเองด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปหยิบน้ำนะคะ อันนี้น้ำเมื่อกี้ถังน้ำแข็งน้ำนะคะ แล้วก็ผัก อันนี้ก็จะมีผักกาดนะคะ ที่เป็นผักกาดหอมนะคะ ที่เราจะนำไปทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบโหระพา ก็หยิบหยิบตามที่เราชอบเลย อันนี้จะเป็นถั่วงอกนะคะ จะเอามากเอาน้อยก็แล้วแต่เราเลย อันนี้ก็จะเป็นมะระนะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำปีนะคะ แล้วก็มีถั่ว ถั่วฝักยาวนะคะ เขาก็จะแช่น้ำแข็งไว้นะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ พริกย่าง พริกขั่ว ไว้สำหรับทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วเราก็หยิบมาสารพัดผักเลยเหมือนกัน หยิบมาอย่างนี้อย่างละหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรมาทานกันบ้างนะคะ เมนูแรกนะคะก็จะเป็นเส้นเล็กนะคะ เป็นเส้นเล็กเอ็น เอ็นแก้วนะคะ ตรงส่วนของวัวนะคะ อันนี้ราคาของเขาก็จะมีธรรมดาพิเศษแล้วก็จัมโบ้ เมื่อกี้คือจัมโบ้นะคะ เจ็ดสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นเกาเหลาหาง หางวัวตุ๋นนะคะ เป็นเกาเหลาอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้ชามนี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พอดีเราสั่งมาเพื่อจะทานคู่กับข้าวเปล่านะคะ อันนี้ข้าวเปล่าก็สิบบาทนะคะ แล้วเราก็สั่งส้มตำมาด้วย วันนี้สั่งเป็นไทยปูนะคะ อันนี้เมนูไทยปูของเขาก็หกสิบบาทนะคะ แล้วเราก็มี อ๋อ นี่มีไก่นะคะ มีไก่มา อยู่ข้างๆโต๊ะที่เรานั่งนะคะ เราก็เลยถ่ายคลิปมานะคะ ไก่พันธุ์อะไรนะ จำพันธุ์ไม่ได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราก็เลยเก็บภาพ ไก่มา ไก่ก็มาอยู่เนี่ยแหละค่ะ ขันอยู่ข้างๆโต๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ เมนูแรกของเราไทยปูนะคะ ว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทานไปแล้วนะคะ ปกติทานตำน้ำปลานะคะ อันนี้เราลองบ้าง เห็นมีร้านนี้มีไทยปูนะคะ ก็ อร่อยนะคะ รสชาติก็จัดจ้านดีนะคะ เผ็ด อันนี้จานนี้ก็หกสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเมนูต่อไปนะคะ เกาเหลา เกาเหลาหางวัวตุ๋นของเขานะคะ ก็ เป็นเมนูตุ๋นนะคะ ก็จะมีความหวานของน้ำซุปนะคะ แล้วก็ส่วนของ หางวัวก็เปื่อยยุ่ยดีนะคะ ก็อร่อยแล้วแต่เราปรุงนะคะ พอดีใส่ผักลงไปด้วย แล้วก็คือรสชาติก็จะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทานเผ็ดทานหวานทานเปรี้ยวยังไง ก็แล้วแต่เลยเครื่องปรุงเขามีให้ครบหมดเลยแม้กระทั่งเป็นพริกเผาผัดนะคะ น้ำส้มเขาก็ทำใหม่ แล้วผักเขาก็มีให้เราเลือกใส่หลากหลายเลยนะคะ ต่อไปเป็นขนมบ้างนะคะ ขนมของเขาเขาก็ทำเองนะคะ อันนี้เป็นขนมถ้วยนะคะ มีทั้งหมดสามชิ้นด้วยกัน กล่องนี้ก็ราคาสิบห้าบาทนะคะ นะคะ เราก็ดูว่ามีส่วนของกะทิแล้วก็แป้งนะคะ อร่อยค่ะ หอม กะทิของเขานะคะ ส่วนอันนี้เป็นขนมต้มนะคะ มีทั้งหมดห้าลูกด้วยกัน อันนี้กล่องละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็เป็น ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบัวลอยไข่หวานของเรานะคะ เมนูนี้นะคะก็ น่าทานเลยทีเดียวนะคะ กล่องนี้ก็ยี่สิบห้าบาทนะคะ เขามีสองแบบ มีแบบใส่ไข่กับไม่ใส่ไข่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีหลายสีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมทีละเมนูกันเลยนะคะ ว่าแต่ละเมนูเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจะเลือกทานเป็นขนมต้มก่อนนะคะ ขนมต้มของเขานะคะ ก็แป้งเหนียวนะคะ ก็คือแป้งเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็มะพร้าวของเขาก็สดนะคะ คือเขาทำวันต่อวันนะคะ เราก็ทำไม่เยอะนะคะ เราก็เลยอยากจะลองทานดู แล้วก็อ่าจะได้ อยากทานอยากทานหลายอย่างนั่นแหละค่ะ อันนี้ไส้ แล้วไส้ของเขาก็เยอะมากนะคะ ไส้แบบเป็นไส้แห้งๆไม่ได้แฉะนะคะ ก็แนะนำใครชอบขนมต้มนะคะ ก็ทานได้สมราคาเขาเลยค่ะ ห้าลูกยี่สิบบาท เดี๋ยวต่อไปเราไปทานเป็นเมนู ค่ะบัวลอยไข่หวานกันนะคะ บัวลอยไข่หวานของเขานะคะ แป้ง แป้งบัวลอยอะค่ะ ก็เหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็มีหลายสี มีหลายสีเลยนะคะ มีม่วง มีเขียว มีเหลืองนะคะ เขาก็น่าจะทำเป็นส่วนผสมของธรรมชาติแต่ละอันนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีไข่หวานนะคะ เมื่อกี้ตกใจไก่มาจิกรองเท้า เพราะว่าไก่สามตัวนะคะ มาเล่นอยู่ตรงโต๊ะนี้ตลอดเลย แล้วบางทีก็นั่งขัดให้ฟังต่างหาก เดี๋ยวเมนูสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นขนมถ้วยนะคะ ขนมถ้วยของเขานะคะ ก็ รสชาติอร่อยนะคะ ก็แนะนำนะคะ ใครผ่านมาที่อำเภอบ้านฝางนะคะ แวะมาได้นะคะ ร้านเคียมนา เตี๋ยวหางวัวตุ๋นค่ะ